โตแล้วสวยมากน้องชานา น้องชารีน ลูกสาวฝาแฝดเอ็มอภินันท์ยิ่งโตยิ่งออร่าจับเผลอแป๊บเดียวเริ่มโตเป็นสาวแล้วนะคะสำหรับน้องชานาและน้องชารีน ลูกสาวฝาแฝดเอ็มอภินันท์ที่นับวันออร่าความสวยยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจ้า ยิ่งตอนนี้โครงหน้าเริ่มชัดเจน ตา จมูก ปากมาเป๊ะมากๆ เรียกว่าสวยคมชัดจริงๆ ส่วนเรื่องการแต่งตัวน้องชานาและน้องชารีนก็จัดเต็มมากเลย เพราะได้คุณแม่เป็นคนจัดการให้ ไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผม ก่อนออกจากบ้านต้องจัดเต็มสวยไว้ก่อน จึงทำให้แฟนคลับต่างชมเป็นเสียงเดียวกันว่า น่ารักแถมน่าเอ็นดูมาก แหมเรียกว่าอนาคตนางเอกแถวหน้าเมืองไทยไม่ไกลแน่นอนจ้า แต่ที่แน่ๆ สวยน่ารักแบบนี้คุณพ่อเอ็มเตรียมหนวดรอได้เลยจ้า เจ๊ว่าหนุ่มๆเนี่ยแน่นมากเลย